อ่ะมาดูกัน ซิลเวอร์คลอไรด์ครับเติมของแข็งเข้าไปของแข็งมันไม่ละลายน้ำด้วยนะตัวเนี้ย นั้นก็ไม่มีผลถูกไหมครับไม่มีผล จำนวนโมลแต่ละตัวก็จะคงที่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 เพราะมันไม่มีผลเลยมันมันไม่ละลายไงไม่เกี่ยวข้อง แต่ถ้าเราเติมซิลเวอร์ไนเตรตตัวนี้ละลายน้ำได้นะ มันก็จะไปเพิ่มซิลเวอร์ถูกไหม เพิ่มฝั่งขวาระบบปรับตัวไปทางซ้ายครับ ฉะนั้นถ้าเกิดมันปรับตัวไปทางซ้ายปั๊บซิลเวอร์โครเมตต้องเพิ่มขึ้น ซิลเวอร์ตัวนี้ครับมันต้องเพิ่มขึ้นเพราะโดนเติมเข้าไป แต่จะปรับตัวลดลงแต่ต้องไม่น้อยกว่าเดิม อ่าเพิ่มขึ้นนะครับ เมื่อเทียบกับสมดุลเดิมอันนี้ต้องลดลงเพราะลดลงอย่างเดียวเลยถูกใช้ไปทางซ้าย ในขณะที่ความเข้มข้น ตัวนี้ต้องเพิ่มขึ้นเพราะมันปรับตัวไปทางซ้าย ตัวนี้ต้องเพิ่มขึ้นนี่ต้องลดลงถูกไหมครับ เนื่องจากตัวนี้จำนวนโมลเพิ่มขึ้นเพราะโดนเติม เพิ่มอันนี้ลดเหมือนเดิมนะครับ เติม เค ไอ
ถ้าต้นของแข็งมันเพิ่มความเข้มข้นได้
โอ้ไม่ได้ คงที่ครับขอโทษ ดีครับที่ท้วง เอออีกจุดหนึ่งที่พี่จะแนะนำเมื่อกี้ไม่ได้พูด ของแข็งเนี่ยใส่คงที่ไปให้หมดเลย จะได้ไม่เกิดปรากฏการณ์เพลิน แบบเมื่อกี้ที่พี่ยังเป็นเลยเห็นไหม ใส่ไปให้หมดก่อนคงคงที่เนี่ยของแข็ง ไม่ใช่แค่ของแข็งนะ solid liquid ใส่ให้มันหมดก่อนคงที่จะได้ไม่เพลิน เติม เค ไอ ต่อไปเติม เค ไอ เค ไอ เนี่ย มันดูเหมือนจะไม่เกี่ยวแต่มันเกี่ยวเพราะว่ามันจะไปจับกับ จับกับใครครับ จับกับเงินงั้นก็จะดึงเงินออกก็จะต้องไปทาง ขวา ยังไงต่อตรงนี้ต้องลดลงถูกไหมเพราะมันไปทางขวา อันนี้ เงินโดนดึงออกแต่มันก็จะปรับตัวเพิ่มขึ้นแต่ต้องไม่มากกว่าเดิม ก็ลดก็ลดอยู่ดีอันนี้ก็ต้องเพิ่มถูกไหมเพราะปรับตัวไปทางขวา อันนี้ก็ต้อง ลดอันนี้ก็เพิ่ม เพิ่มอุณหภูมิครับเพิ่มอุณหภูมิไปทางขวาแน่นอนละลายได้มากขึ้น นะเพราะมันสลายตัวไง อันนี้ก็ต้อง ลด จำนวนโมลเพิ่มเพิ่ม ความเข้มข้นคงที่จับความเข้มข้นต้องเพิ่มแล้วก็เพิ่มเพราะว่าอะไรครับ เพราะค่า K มันเปลี่ยนไปแล้วเนื่องจากอุณหภูมิเปลี่ยนถูกไหมครับอ่าอย่างเงี้ยเป็นจุดที่ ที่ต้องระวังเพราะค่า K บางทีมันไม่ได้คงที่เสมอไปมันขึ้นกับอุณหภูมิด้วย ข้อนี้เคลียร์นะครับถัดมา มีผิดกี่จุดครับอ่าดีแล้วทำทับๆไปอย่างนั้นแหละครับจะได้เห็นว่าเราพลาดตรงไหนบ้าง แล้วเราจะได้รู้จุดอ่อนตัวเอง ถัดมาข้อหกเราได้เขียนสมดุลก่อนหรือเปล่าอันดับแรกก็เขียน K ขึ้นมาก่อนเท่ากับ Fe สามบวก ไอโอไดด์ กำลังสองกำลังสอง หารด้วย Fe สองบวกแล้วก็ไอโอดีน นี่กำลังสองนี้โอเคนะครับ เพิ่มน้ำแป้งแป้งจะไปดึงใครออกครับ แป้งจะไปดึงไอโอดีนออกก็ต้องรบกวนไปทาง ซ้ายถูกไหม จำนวนโมลครับจำนวนโมล มันจะต้อง ทางซ้ายต้องเพิ่มถูกไหมเพิ่มเพิ่ม อย่างนี้ต้อง เอ้ยแต่ไอโอดีนโดนแป้งดึงไปแล้วต้องลด มันมันมันลดแล้วมันก็เพิ่มแต่ไม่มากเท่าเดิมไงครับแล้วนี้ก็ลดลดความเข้มข้นก็เช่นกันครับ เพิ่ม ลดลดลด บางคนบอกเฮ้ยพี่นำแป้งเติมไปเยอะหรือเปล่าแป้งปกติมันจะข้นก็เติมไปหน่อยเดียว ความเข้มข้นมันไม่ถึงขั้นไปเจือจางให้มัน หายไปเยอะนะครับเติมเหล็กสามบวกลงไปถึงแม้จะเป็น solid แต่มันก็ แต่มันก็มีผลเพราะว่ามันละลายน้ำได้มันจะไปเพิ่มตัวนี้ ใช่ไหมครับเพิ่มเหล็กสามบวกมันก็จะไปทางซ้าย ฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องเพิ่มเพิ่มเพิ่มลดถูกไหมครับ ความเข้มข้นก็เช่นกันเป็นเพิ่มเพิ่มเพิ่มแล้วก็ลด มาถึงตัวเติมน้ำบ้างละ เติมน้ำเติมน้ำทุกตัวเจือจางลงหมดจะนึกภาพนะสมมติเราเติมน้ำไปเท่าตัวสมมุตินะครับทุกตัวก็จะโดนเจือจางไปครึ่งหนึ่งก็คือหารสอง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  สรุปแล้วข้างบนโดนหารทั้งหมดกี่ครั้ง มันกำลังสองอยู่โดนหารสี่ครั้ง ข้างล่างโดนหารแค่สามครั้งค่า K เพี้ยนละไม่ได้ต้องปรับตัวไปทางโม ที่ aqueous มากๆก็คือมาทาง มาทางขวา นะครับ เหมือนเหมือนเรื่องแก๊สอะปริมาตรเพิ่มก็ปรับตัวไปทางโมแก๊สเยอะถ้าเป็น aqueous เติมน้ำก็ปรับตัวไปทาง aqueous มากๆถ้าไปทางขวาปั๊บเนี่ยจำนวนโมก็ต้องลด ลดเพิ่มเพิ่มถูกไหมครับ แต่ความเข้มข้น ทุกอย่างต้อง เจือจางลงหมดเพราะมัน พอมันโดนเติมน้ำมันก็หักลงใช่ไหมครับ หักลงใช่ไหมไอ้ตัวที่ลดก็ลดต่อไปไอ้ตัวที่เพิ่มมันก็จะเพิ่มแต่จะไม่มากกว่าเดิมงั้นความเข้มข้นต้องลดลงทั้งหมด วันนี้คุ้นหูยัง เวลามันหักลงไปปั๊บปรับตัวขึ้นจะต้องไม่ไม่เกินของเดิมถ้ามันหักขึ้นปรับตัวลงก็ต้องไม่ต่ำกว่าตอนแรก ตรงนี้แหละคือจุดที่ทำให้เราหลงเติมตะกั่วไนเตรตลงไป ตะกั่วจะไปทำอะไรในนี้ครับ มองออกไหม ตะกั่วจะไปจับกับไอโอไดด์ไงเพราะหมู่เจ็ดเจอ silver mercury lead ตกตะกอนถ้าตะกั่วไปจับไอโอไดด์ออกก็ต้องไปทางขวา ถ้าไปทางขวา ฝั่งซ้ายก็ลดถูกไหมฝั่งขวาก็ เพิ่มแต่นี้ลดลงเพราะว่าโดนดึงออกไปแล้วตั้งแต่แรก ฝั่งความเข้มข้นก็ใช้เช่นกันครับ ลดลดเพิ่ม ลดอย่างนี้ เติมแอมโมเนียมไทโอไซยาเนตตัวนี้จะไปจับกับใครครับ แต่ไม่ได้จับเป็นตะกอนไปจับเป็นสารเชิงซ้อนกับเหล็กสามบวก ก็ไปเกิดสมดุลแข่งกัน ก็คือดึงตัวนี้ออกไปเหมือนกัน เพราะไปเกิดเป็นสารเชิงซ้อน ก็ต้องไปทางขวาถูกไหมครับ ไปทางขวาตัวนี้หายไปตรงนี้ต้องลด ลด ตรงนี้ก็ต้องลดด้วยแล้วก็เพิ่ม เพราะโดนดึงออกไงครับ เพิ่มขึ้นมาก็จะไม่มากกว่าเดิม เช่นกันครับ ลด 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 เพิ่ม โอเคนะ โดนไปกันคนละกี่จุดจะดูหน่อย เยอะไหมไม่เยอะมากนะ
โดนเรื่องอุณหภูมิไปแถวหนึ่ง
อ่า โอเค ข้อคิดตรงนี้ครับทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นแน่นอน เราจะ เราจะรู้มากขึ้นไง เฮ้ย มันโดนไปแล้ว โดนไปคนละกี่เม็ดนะครับ ก็จำไว้ สามตารางเนี้ย เราต้องมีภูมิต้านทานแล้วครับ มี มีตะกั่วออกไซด์ มี นี่ คาร์บอนมอนอกไซด์แอมโมเนีย แล้วก็ระบบแก๊ส สามตารางนี้ครับ เดี๋ยวพี่เฉลย ลุยเลยครับ เอาข้อคิดที่ได้ในข้อเมื่อกี้มา มีตรงไหนสงสัยไหมสามตารางนี้?